หนองปลา ซื้อปลามาปล่อยพี่น้อง แต่ช่วงดำนาพู้น ซื้อปลาในกับปลากินหญ้าพี่น้อง ต้นผักกะเม็กก็มีพี่น้องนี่ ผักกะเม็กสดๆเตี้ยๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปเกี่ยวข้าวได้แล้วบาดนี้ ไผว่างก็มาเกี่ยวซอยนี่เด้อ อยู่นาโคกพี้ นาก็บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้องเอ้ย นาโคก เพราะว่าเฮ็ดนาหยอดเอาปีนี้ นาบ้านดำนาใต้ดำเอา นาโคกเพิ่นหยอด มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคักคือหยังพี่น้องเอ้ย แบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง อ่าพี่น้องอยู่นี่นี่ ใสใส นี่พี่น้อง พ่อเฒ่าเพิ่นสิขุดไว้แต่โดนเลย แต่แต่ละปีแต่ละปีกะ ทั้งกินทั้งอาบอยู่ในนี่ แซ่บแซ่บพี่น้องน้ำธรรมชาติ อืมใสดีพี่น้อง ใสใส นี่พี่น้อง เย็นชื่นใจเด้บัดนี้ ไปได้เวลาไปเกี่ยวข้าวได้เด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่พี่น้องแมงมันมันสิอยู่ตามต้นข้าวเนาะ เราสิได้เอาแมงมันเก็บแมงมันไปขั่วกินพี่น้อง แซ่บเด้อนี่ของกินธรรมชาติเรา มันสิอยู่ช่วงยามเก็บเกี่ยวข้าวพี่น้องนี่แมงมัน เดี๋ยวสิจับเอาไปเฮ็ดกินเนาะ อ่ะ ขั่วกินแลง เห็นอีกเด้อพี่น้องตัวหนึ่งเด้อแมงมันนี่นี่เพราะนะได้ตัวสีเขียวเนาะ นี่ตัวนี้ตัวเหลืองนี่ แมงมันธรรมชาติพี่น้อง เด้อพี่น้อง เพราะนะได้ตัวสีเขียวบัดนี้ได้ตัวสีออกเหลืองๆนี่ อาหารธรรมชาติอยู่ ต้นข้าว กำลังเก็บเกี่ยว หลังจากเราเกี่ยวไปเนาะสิสุดไร่นาแล้วเนาะเราสิไปลัดเอาแมงมันเกี่ยวไปเลย เกี่ยวไปแล้วเราสิสุดแล้วเราก็ไปลัดเอาเก็บแมงมันนำกัน พี่น้องเอ้ยนี่เด้ เอามาลัดเก็บเอาพี่น้องนี่ นะ แมงวันนี่แมงมันนี่ อืม อืม โต หลายตัวอีหลีนี่ ไปเลยเนาะ พี่น้องอืม หลายตัวอีหลีนี่ ไหนเด้อพี่น้องเลย ตัวนึง เวลาได้เงินเขา ตะกะแตนก็ได้เด้อพี่น้องมัน แมงมันก็ได้ตะกะแตนก็ได้ มาพี่น้องมานำจับแมงมัน เต้นมาพี่ลายตัวอยู่เด้อพี่น้องนี่นี่เต้นอยู่ ปึ๊บปึ๊บ ไว้อยู่นะ ได้เลย แมงมันก็ได้พี่น้องเอ้ยตะกะแตนก็ได้นี่ตัวน้อยพี่น้อง ท่านใหญ่ อืม ตัวนี้ใหญ่เต็มไว้แต่พี่น้องปรุงสีอีกตัวนี้ เห็นบ่พี่น้องนี่นี่ เบียนเพียเบียนมาอยู่พี่น้อง นี่ได้แล้วพี่น้อง อืม นี่ แมงมัน เห็นดีเด้อพี่น้องเด้อโอ้โหโหโห หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เก็บมานี่แมงมันนี่ อืมพี่น้อง ได้หลายอยู่ได้พี่น้องเลย กินดิบก็ได้พี่น้องนี่ กินดิบก็ได้ แต่ว่าปกติกะขัวสุกขัวมันสุกเลยพี่น้องเลย ก็บ่อยากให้กินดิบปานใด สิออกสีมันๆกินแล้วนะ ก็สมชื่อเลยพี่น้องเอ้ยแมงมัน กินแล้วก็ต้องมันพี่น้อง เดี๋ยวสิกินให้พี่น้องเบิ่งตัวหนึ่ง แมงมัน พี่น้อง มันพี่น้องแซ่บ มาหน่อยเพิ่นอยากเข้ากล้องพี่น้องนี่ดิ ไปงานเล็กๆเด็กๆ เข้ากล้องบ่ห้ำเข้าบ่ แต่เป็นคำเด้อพี่น้องกลับบ้านก่อน เดี๋ยวเขามื้อนี้ เมื่อยหลายเมื่อยหลาย ถึงฮ้อน เขาก็ล้มพี่น้องเอ้ย ฮอดหน้าเด้อพี่น้องฮอดหน้าบ้านแล้ว ฮอดเถียงหน้าบ้านแล้ว สุดท้ายนี่ก็ขอสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อโอกาสหน้าก็ ผู้ขาเนาะบ่าวอีสานฝั่งลาวก็สิ มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งใหม่ แต่มื้อนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง